สวัสดีครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเรา เจเจฮาร์ดบีทจะไปให้ทิปน้องมานะ
ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ
ใครมองนี้
ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่ เป็นไร
ใครอยู่เนี่ย บ่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ มันจะของกองมานะมานะมานะ มานะ เอ้ยมานะให้แน่มานะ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  เอา มานะมานะ โอ้ยพี่น้องโอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน เออ เออ เดี๋ยวเกินไป เตยแล้ว Very good บอ มาให้กำลังใจได้เวที very good very good
เล่า เขาบอกเขาอีกแล้
I very very good
วบอกอีกแล้วมาโคตายบ้านยัง
เยี่ยม เยี่ยมหลาย
คนอย่างเราเล่านี่หรือคือลางวันเดิมให้มันสาใจไม่เคยแพ้เพราะว่าเขาเป็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่าจะแค
นี่จะเข้าหลังเวทีแล้วนะคะเอาติปมาให้แล้วก็จะเข้าหลังเวทีแล้ว
่ จีบมาบนคุณอคุณพันแห่
คุณดา
จีบอยากแพ้สองเราขอทำลายอธิบายได้ไหมใครเริ่มก่อนโทรบางอ่อนไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าคิดดูรู้แค่ใจ กันพอลายยานไอคิวคนคิวใจ ไอ้ให้บ้านเพื่อนว่ากันว่าว่าที่ก็ยังเฮงหน้าว่าคนแพ้แกนเขานอกจากเขาบ่มีผู้จริงใจดื่มให้มันเมามันที่หายลงคืนน้ำเอาความช้ำที่มันทำให้ใจมนให้ลืมคนจังน้องที่เคยจ้องว่าหักแพงสายแองแห้งมาทางแค้นเก่าเขาขอเอาดีทางเมาสดเหล่าขาวอยู่ทางนี้ ทำความดีไม่คืนก็ให้มันเหมือนให้หลุดโลกไปเลยวันน้องเข้าเรือนหอ ไอ้มาทอบอกกล้าไปเลยกลัวเสียความใช่เมย เลยนี้มาลอยเมา ขอเอาเหล้าเป็นเพื่อนยามรม เราคงผสมความช้ำพี แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม สลองชัยวันเขาสุขสันต์อีกแก้วนั้นเพื่อเผาความช้ำตรม ที่เหลืออีกสองสามกลุ่มจะดื่มไปกลุ่มเมื่อเผาความลาวลาน ก็สุดท้ายว่าเคยอายไผเว้าตอนน้องเจ้าเข้าวิธีแต่งงานวัดเขาผูกคอต่อแขนไอ้พวกเราแทนไปไปพวกวัน เราแก้วนี้ลืมอวยพรให้น้องผ่านอีกแก้วนั้นจะดื่มมันให้เริ่มเทิม ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากผู้จัดการฮาร์ทบีทด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
และเสียงคนลือซากองทั่วทองทินดอกไทยแลนด์ ว่าผลงานบ่มีถอยสมขาดท้องดอกพันล้าน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคา เพิ่นว่าว่า โจยมมานินนำพา พัฒนาเด้อบ่ยังแฟนฟังเจ้า ให้ส่งเสริมเด้ละแฟนโอ้ยโอ้ยละนาง
ป้าด ลูกข่อยสมันมีแต่ผู้หล่อๆแต่พี่น้อง
ปื้ยพี่น้อง
บักลา มื้อนี้อีแม่สิไปตลาดได้อลูก
ผ่านไปบ่จักฉากคือไงแท้
แต่ว่าอีพอน่ะไปถ่ายอยู่ตลาดแล้ว
พ่อเพิ่นไปแต่เช้าแล้ว
แม่สิไปตลาด
เออ ผู้ใดอยากอย่างมื้อนี้สั่งมาสั่งเลยลูกสั่งเลย
นี่ ผมอยากกินขนมสั้นครับแม่ขนมสั้น
บักลาอยากก็ลูกบักลานี่ได้อลูก
แม่
ผมจะกินได้ทุดินครับแม่
บักลานี่ได้อลูกลา
ผมจะกินข้าวเคียบครับแม่
อุ้ยได้เลยได้เลยบักลาได้เลยลูก
ผมอยากกินขนมครกครับ
โอ้
เอาขนมสากนำมา
เอาจังสิ อีพอไปถ่ายอยู่ตลาดแม่สิฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวมาแต่ว่าให้สั่งซะเด้อลูกเด้อคันเห็นคนแปลกหน้าห้ามออกมาเด็ดขาดห้ามเว้าห้ามจาห้ามกินนี่อย่างเด็ดขาดเด้อลูกละ
ห้ามเด็ดขาดได้เข้าใจบ่
นอกจากสว่าสิเป็นของอีแม่ฝากมาเด้อลูกหลานเด้อ แม่ไปแล้วป้าตันตันตันเร็ว
เดี๋ยวมัน
แม่เอามาเด้อแม่
เดี๋ยวมันสาย
จ้า
แม่
ฝากซื้อยาแก้ไอน้ำในเด้อครับ
จ้าลูก
มามามาเฮา นี่ ไอ้มีตุ๊กตา จักมาแต่ไส ว่างอยู่หัวบอล เบิ้งเบิ้ง
มามาน้องปีมา
เดี๋ยวผมขี่ขามัน
เบิ้งที่ เฮ้ย
หอดแล้วหอดแล้ว
จะเป็นอุปุดีครับ
อยู่กันพร้อมหน้าพอดีตัวนี้
นี่อย่ายุ่ง
เออ
เอ้ยนั่นนั่นนั่นแบ่งให้อ้ายเล่นน้ำ
อยู่อยู่อยู่
บักลา มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ลูก บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่เนาะคือเสียงหมาเห่าบอกบอกบอกเถอะเนาะ
แม่นผู้ใดมาหาเงินเฮา
เอาละ ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่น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 
เอา
ห่วย มันจาดแห้งแท้
อาการนี้ยังอยู่ลูกล่ะ ให้ยังอยู่ลูก ฮะ
แม่บ่ให้เว้านำคนแปลกหน้าครับ โอ้ย
โอ้ ยว่าเป็นหยังดอกพวกหน้าคนหน้าแปลกซื้อเบาน้ำใจ
เอ อหน้าแปลกหน้าแปลก
อัน พ่อกับแม่มูเจ้าไปใส่ลูกล่ะ
อัน พ่อกับแม่อันเพิ่นพากันไปตลาดครับ
พอดีเลย
ไป
ไปตลาดด้วยกันด้วยกันอันพอดีเลย
พอดีหยังล่ะครับ
มูเจ้าหิวข้าวหิวน้ำอยู่บ่ลูก
หิวแล้วเนาะพ่อกับแม่ก็นานมากครับ
ฮะ นี่ มาย่างสวนกันก็พอกับแม่เจ้ามาว่าหันเดินผ่านกัน
โอ้โห
ปากขนมใหม่มูเจ้าเลยนี่
ขนมหยังล่ะครับนี่
ย่านลูกหิวแล้ววะ
ปลาเว้ยเอา
ว้าย
มันน่าจะมุนเบิดแล้วเนาะ
อีตกตังเลยนะตกใจ
นี่สิเละเบิด
ซุ่มซ่าม
นมปีกันเลย
ฟันโล โอ้ยบ่ได้ค่าโฆษณา
ฟันโนเคลือบไซยาไนด์
ฮะ มันเป็นหยังล่ะไส้ยาไหน
เอาไปแบ่งกันกินเด้อลูกหลานเด้อหิวว่าหิวว่า
หิวครับแต่ว่า
เอาไปแบ่งกันกินสู้ลูกหลานเด้อ
อุ้ย เดี๋ยวเอาไว้ให้
แม่
พ่อกับแม่เขากินน้ำ
เฮ้ย
ห้ามเอาไว้
บ่ได้ พวกสู้ต้องกิน
โอ้
กินแล้วนี่
จะมาหายเถอะเออกินก็กินสัน
เออเขาหยอกซื้อหยอกซื้อ
หิวอยู่พอดี
กิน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 
เราเป็นอย่างสีละมักหยอกได้หน่อยละมักหยอกได้หน่อยกินแล้วลูกหลานเด้อ เป้ากินแล้วก็เป้าว่ากันตาย
ฮะฮะเป็นหยังก่อนครับโอ้ย
เป้ากินแล้วก็เป้าว่ากันไง
โอ
ไปไหว้สะดอกหน้าบ้านน่ะนะ
้
แซ่บว่าแซ่บว่า
บ่ท่านกินครับ
เป้ากินมอมเหลือเลือดลุก
เลือดโดด
เออ
เยี่ยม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 น่ารักมากน่ารักน่ารักอู้เป็นตาหยอกแต่จริงไอ้ยัง
กินน้ำบ่ครับ
ว้ายน่าอิ่มแล้วมันเป็นขนมผู้ใหญ่มันขนมเด็กน้อย
โอ้ อ๋อ
มันผิดธาตุลูกหลา กินเด้อลูกหลาเด้อเปล่ากินเปล่ากินให้มันเบิดลูกหลาเด้อ
แซ่บบ่ล่ะ
ครับ กินเราก็หนาไปก็เด้อกินบ่พี่น้องแซ่บแซ่บด้วย
สี่พอดีหน้ามิธุระสิไปทางนาพากันกินอยู่นี่เด้อลูกหลาเด้อ
ครับครับครับ
คลิปนี้ต้องก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
เปล่าบอกนะแม่กินแล้วเดี๋ยวนี้
แซ่บบ่